สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการ Touchball Official อยู่กับผมโค้ชออกผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมคนเล่นวอลเลย์บอลในประเทศไทย 99.999999% ถึงเป็นเพศทางเลือก วันนี้เรามีคำตอบมาให้คุณครับ
ข้อ 1 ตำนานสตรีเหล็ก จากกระแสความโด่งดังของตำนานสตรีเหล็ก ย้อนไปในปีพ.ศ. 2541 กีฬาแห่งชาติครั้งที่ 28 ปากน้ำโพเกม ได้มีกลุ่มนักกีฬาชายจากจังหวัดลำปาง ได้สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วประเทศ เนื่องจากเป็นนักกีฬาชายแต่หัวใจเกินหญิง และได้ถูกขนานนามว่าสตรีเหล็ก ซึ่งสามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้มาได้ แม้จะไร้ดีกรีนักตบทีมชาติก็ตาม ข้อ 2 วอลเลย์บอลเป็นกีฬาในร่ม เนื่องจากวอลเลย์บอลเป็นกีฬาในร่ม ทำให้เราไม่ต้องเผชิญกับแสงแดดที่ร้อนอบอ้าว ซึ่งแสงแดดประกอบไปด้วย UVA และ UVB เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราเกิดมะเร็งผิวหนัง ผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใส และนี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชาวเราหันมาเล่นวอลเลย์บอล ข้อ 3 วอลเลย์บอลเป็นกีฬาไม่ปะทะ วอลเลย์บอลใช้บอลเป็นสื่อกลางในการแข่งขัน และแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ฝั่งโดยมีตาข่ายกั้น ทำให้ไม่มีการปะทะทางร่างกายเกิดขึ้นเหมือนกีฬาประเภทอื่น เช่น กีฬาฟุตบอล บาสเกตบอล หรือต่อยมวย ซึ่งเป็นกีฬาที่ค่อนข้างอันตรายและเกิดการบาดเจ็บได้ง่าย ข้อ 4 วอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ใช้ศาสตร์ผสมผสานระหว่างชายและหญิง ที่ให้เหตุผลเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าวอลเลย์บอลใช้ความแข็งแรงแบบผู้ชาย และใช้ความคิดแบบผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆ การหยอด การหลอกล่อให้สับสน หรือการเรียกคะแนนส่งสาร
โอ๊ย พอกันคะเจ็บ
ข้อ 5 วอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีม มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม และชาวเราส่วนใหญ่ก็ชอบเข้าสังคมเอามากๆ กีฬาวอลเลย์บอล1ทีมประกอบไปด้วยผู้เล่นอย่างต่ำ6คน ในการมาพบปะกันที่สนามแต่ละครั้ง ย่อมทำให้เกิดการรวมตัวของชาวเราเป็นจำนวนมาก ต่างอาชีพ ต่างสถานศึกษา แต่หัวใจเดียวกัน